สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝาก เดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาปลูกชวนชมให้เพื่อนๆดูต้นหนึ่งนะ เหมือนเดิมครับ ก่อนจะรับชมคลิปเนี้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เราจะมาปลูกไม้ต้นนี้กันนะครับ แล้วไม้ต้นเนี้ยตั้งใจว่าจะปลูกให้เขาเป็นชวนชมทรงสูง ชวนชมทรงสูงก็คือไม้มันจะยืนเท่ๆ รากของมันจะโยงๆนะครับพูดง่ายๆก็คือรากมันจะไม่แผ่ ซึ่งการปั้นดินนะครับ ให้เป็นภูเขานะ เราก็ต้องปั้นให้มันสูงๆนะครับ เพื่อที่จะให้รากมันยืนแบบแผ่แทบแบบ 30-40 องศาเลย ผมว่าไม้ยืนๆเนี่ยโตๆไปเนี่ยมันจะดูเท่ๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแผ่ๆมันจะไม่สวยนะครับ เนี่ยเราก็ปั้นมันครับ ไม้ถ้าต้นใหญ่ๆนี่เราต้องปั้นดินให้มันแน่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าดินแน่นของเราเนี่ยส่วนผสมของผมเนี่ยมะพร้าวสับจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เพราะว่าหลักๆ เราจะมีพวกปุ๋ยมาช่วยอยู่แล้วนะครับ อาหารหลักๆของผมจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตร 13 13 13 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินปั้นของผมเนี่ยผมใส่มะพร้าวสับเยอะ พูดง่ายๆเน้นให้ดินมันโปร่งๆก่อนนะครับ ให้มันระบายน้ำได้ดี ปัญหาที่ชวนชมตายดีที่สุดก็คือการเน่านะครับ ซึ่งการเน่าเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเกิดจากนี่แหละครับ ดินไม่ระบายนะครับ เวลาเรารดน้ำไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาไม้ลงเลย ส่วนขั้นตอนการปั้นดินเนี่ยครับ เราใช้น้ำช่วยด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้เป็นภูเขาสวยๆ ดินและมะพร้าวสับมันจะได้ไม่แตกออกจากกัน น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาต้นไม้ลงดู ขั้นตอนเอาไม้ลงนี่สำคัญนะครับ พอเราลงปุ๊บเราก็ง้างรากเนี่ยครับ ให้มันแผ่ให้มันพอดีกับ ภูเขาที่เราปั้นนะ เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงแทบไม่ต้องเอาอะไรยึดเลยนะครับ ปกติจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเสียบสี่ด้านนะครับ เพื่อให้ไม้มันทรงตัว ตอนเนี้ยมันอยู่ค่อนข้างแน่นเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าการปั้นตำแหน่งตรงนี้สำคัญนะครับ เราที่สำคัญพยายามให้ต้นไม้มันอยู่กลางกระถางพอดี เราก็พยายามหมุนๆดูนะครับ พอหมุนได้ที่เราก็มาดูหน้าไม้ เพราะหน้าไม้เนี่ยมันจะเป็น ตรงด้านที่สวยที่สุดนะครับ แต่อย่างไม้ต้นเนี้ยผมบอกเลยว่าสวยสี่ด้านเลยนะ จับทำได้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ หน้าไม้ เนี่ยครับ แล้วเราก็มาเล็งกันเนี่ยให้กิ่งเนี่ยสมมตินี่เป็นกิ่งหน้าใช่ไหมเราก็พยายามให้มันตรงกับราก อันนี้ค่อนข้างทำแบบมืออาชีพที่เขาทำไม้ประกวดกันเลย เพียงแต่ว่าไม้ต้นนี้มันไม่ได้มีความสูงนะ ผมพูดถึงตำแหน่งของกิ่งและตำแหน่งของรากนะครับ เพราะว่าถ้ารากกับกิ่งตรงกันเนี่ยครับ รากมันจะส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงกิ่งนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ความสวยนะครับ มันมีประโยชน์ด้วย เสร็จแล้วก็จัดรากตามปกติเลยครับ เรียบร้อยครับ จัดรากเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ล้างเลือดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันได้ตำแหน่งที่มันค่อนข้างเป๊ะนะ อย่างที่บอกครับต้นเนี้ย มันสวยทุกหน้าเลย เนี่ยครับ ไม้ต้นนี้ผมค่อนข้างทำเป็นพิเศษเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้จัดรากแบบนี้เลย เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวันสงกรานต์นะ มันเป็นวันหยุดของผม ปกติผมแค่จัดรากแผ่ๆเนี่ยผมเอาดินคลุมเลยนะครับ อันนี้มีการจัดราก ผมก็มีโรยปุ๋ยครับ อันนี้มันจะเป็นอาหารหลักที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ ผมถึงบอกว่าดินปลูกของผมเนี่ยผมจะใช้มะพร้าวสับเยอะนะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอาหารหลักของผม อันนี้ผมวาง2ชั้นนะ อันนี้ชั้นบนนะครับ แล้วตรงนี้มีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไม้เนี่ยมันกินอาหารมีอาหารกินเนี่ยในรอบ3เดือน6เดือนเนี่ยครับ แค่นี้ไม้มันก็จะเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ กับการที่ได้กินปุ๋ย โอเคครับผม คลิปเนี่ยผมว่าก็จะจบประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ